ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ พี่ยอดนะครับ พี่ยอดสวัสดีแฟนคลับนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
วันนี้ครับเราก็มีภารกิจจะไปส่งเครื่อง IDV4 กันนะครับ ที่จังหวัด อะไรครับพี่ยอด
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร บิลเราเอามาเรียบร้อยแล้วนะพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคก็เดี๋ยวการส่งครั้งนี้เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ถึงบางนาครับกำลังจะไปทางดาวคะนอง
สถานการณ์เป็นไงครับท้องถนน
รถเยอะพอสมควรครับ
เนี่ยนะครับ ลูกค้ารอก่อนนะครับเรากำลังเดินทางไปแล้ว เราถึงไหนแล้วครับพี่ยอด
กำลังจะเข้าร้านลูกค้าครับ อีก700 เมตรถึงร้านลูกค้าครับ
ครับผมตอนนี้ก็ส่งเครื่องเป็นที่เรียบร้อยครับผม ลูกค้าทำอะไรครับพี่ยอด
ครับผม
ลูกค้าซีลอะไรครับ
ลูกค้าก็ซีลหอย
ซีลหอย
หอยแมลงภู่ครับ
แถวนี้แหล่งเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตรงนี้แถวนี้ก็หอย แหล่งหอยครับ
โอเคครับแหล่งหอยนะครับใครที่ชอบหอยก็แวะมากันได้เลยโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ